君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับอุปกรณ์ของน้องแมวนะครับ โดยมีผู้ดำเนินการในการทำคลิป2คนคือคนแรกคือ
สวัสดีครับผมชื่อว่าภูมิครับ
สวัสดีครับผมชื่อว่าพีมครับ
น้องภูมิน้องพีมแล้วก็มี
แมว
แมวข้างหลังนะครับ ที่เราจะรีวิวทำ อุปกรณ์ให้น้องแมวนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
น้ำพุแมว
น้ำพุ
น้ำพุ
วิ่ง
แมว
แมวนะครับ น้ำพุแมวตัวนี้นี่เองนะครับ เป็นอุปกรณ์ ช่วยกระตุ้นให้แมวดื่มน้ำจาก อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ
จริงเหรอ
เพราะว่าตอนนี้ แมวกินน้ำที่ไหนลูก
ผมชอบ เดี๋ยว
ตอนนี้แมวมันชอบกินน้ำไปกินน้ำแอบไปกินน้ำที่ไหนลูก
ส้วม
ส้วมก็เลยต้องซื้อตัวนี้มานะครับ เอาทีนี้มาดูที่ว่า อุปกรณ์น้ำพุแมวนี่มีอะไรบ้างครับ อันแรกคืออะไรครับพี่ภูมิ
ที่กรองน้ำที่มันจะเข้าไปในมอเตอร์แล้วมอเตอร์คือนี้
อ๋ออันแรกก่อนอันนี้อะไรลูก อันนี้อะไรครับ
ตัว ใส่น้ำ
ตัวใส่น้ำ
สามารถบรรจุน้ำได้2
ข้างใน
ถึง 2
2 ลิตรประมาณ2ลิตร2 ลิตรถึง2ลิตรครึ่งนะครับ
2 ลิตร 2 ลิตร
แล้วก็มีมอเตอร์ข้างในนะครับมีสาย USB เสียบต่อมา บอกว่ามีอะไรครับน้องพิมพ์
มี
ที่ลำเลียงน้ำจากมอเตอร์
ใช่อันนี้ตัวดูดน้ำมาเป็นถาดให้แมวกินน้ำอ่ะนะ แล้วก็มีฝา แล้วก็มีกรองอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ
เนี่ยสีดำแล้ว
กรองน้ำอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูการประกอบนะครับ การประกอบยังไงลูก
ทีแรก
อันดับแรกเราใส่เตรียมมอเตอร์ก่อน เตรียมมอเตอร์ใส่ที่กรองไว้ก่อน
โอเค
ไม่ใส่นี้ก่อนใส่นี้ก่อน
ใส่แล้วใส่เข้าไปในฝา
ใส่เข้าไป อย่าเร็วกันใหญ่
แล้วก็เสียบให้ลงมอเตอร์
สิบแล้วสิบลงแล้ว
จริงเหรอ
ลงแล้ว อย่าเพิ่งดึงขึ้นเดี๋ยวมันหลุดออกคุณลองทำแล้ว
เมื่อกี้เรา กำลังประกอบนะครับยังไม่ได้ใส่
พูดถึง
เสียบสายไฟเลยแมวก็มากินแล้ว ได้ผลตั้งแต่ยังไม่เริ่มนะครับ ทีนี้ เวลาเราเติมน้ำพี่ภูมิเติมยังไงครับ
ใส่ลงมาเลยใส่ลงมาเลย
ใช่ครับ แล้วก็เติมเลยเติมไปเลย พอเติมน้ำใช่ไหมครับ มันก็มีตัวบอกปริมาตรน้ำอยู่ตรงนี้ นะครับ เราก็ใส่สักประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ให้มันเลยมอเตอร์เพื่อให้มันดูดน้ำ นะครับ เดี๋ยว เราลองมาเสียบไฟดู เสียบไฟแล้วเป็นไงบ้างครับพี่ภูมิ ใช้งานได้เป็นน้ำพุเห็นไหมครับ
แมว ยิ่งไม่กิน แมวยิ่งไม่กิน
เมื่อกี้กินแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะเนี่ย
สงสัยสงสัย
แมวจะเล่นแมวจะเล่น แล้วก็เปียกไม่กลัวน้ำเลยห้าวมากเลยแมวห้าว แมวห้าว
จริงๆมันกินไปรอบแล้วนะครับวันนี้เราประกอบใหม่ลองเสียบไฟใหม่ นะครับ แมวก็เลยนั่งดูว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็จับแล้วก็จับแล้วก็จับ
โอเค วันนี้ เราจะมารีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ ในส่วนของน้ำพุแมว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
後悔したって構わない。でも言葉はここまで出てるの。ねえサマータイム。海岸通りを歩きたい。ドライブだってしてみたい。ただ視線を合わせてほしいの。ねえサマータイム。
夜明けまで海。